สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว costume ใหม่ของอ่าเจวอนนะครับผมเนี่ยนะ อ่า costume นี้นะครับสามารถใส่กับตัว อี โว หรือจะใส่กับตัวตำนานก็ได้นะความสามารถของมันนะครับเมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์สุ่มไปยังพื้นที่ว่างนะ อ่าข้อดีของ costume นี้นะครับเราอ่าไม่จำเป็นต้องใส่ค้อน teleport นะเราก็ไปใส่พวก โดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศหรือจะใส่โล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนรเทศก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราเนี่ย จะไม่มีเอฟเฟกต์แสงจันทร์เหมือน costume เก่านะครับผมก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตัดเมืองเราง่ายนะแต่ที่ผมจะเล่นนะครับก็มีโดรนก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะ หมวกอาร์คชิล อ่าแพ็กสวิต double wing นะและก็ โดนบริการตุ๊กตาหิมะเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่า costume ใหม่มันจะเป็นยังไงนะ ผมเอาไปเล่นในลีกเลยนะครับไปนะ มา เจอกับ
มาดูกันว่า
เลวาเทียนนะครับตัวอีโวนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สอง เดี๋ยวไปดูกันนะเลวาเทียน เซตอะไรของเขาโอ้ยใส่นะครับใส่อ่า โดนก๊อปปี้การเดียนมาด้วยนะ หมวกอาร์คชิล แหวนยานดาร์กนะ และก็รองเท้าดรอปซูเปอร์ไดเมนชั่นว้าวอย่างโหดเลยทุกคน ยังไง ชาร์จนะเจวอนเนี่ย ถ้าชาร์จเต็มสี่บั้งก็จะยิงเอฟเฟกต์อ่าแสงจันทร์เนาะ ยังไงไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรอ่าแพ็คสวิตช์ไม่เดินหน้าถอยหลังนะ วับ เบิ้ลนะครับเล่นการที่ต้องเบิ้ลนะเอ้า สาบนะครับสาบจากที่อ่าโดนบอดี้การ์ด <laughs> เออโดนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะปะสาบไปแล้วนะอ่าไปแถวนะครับก่อสร้าง ก่อสร้างก็จะมีโอกาสนะครับแปดสิบเปอร์สร้างเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะไปแถวนะครับไปแถวอันนี้ไปแถวนะไม่เกี่ยวกับ teleport นะ ไม่เกี่ยวกับ teleport ของ costume นะครับฟับอ่านี่ teleport แล้วนะครับอ่าเมื่อเรา teleport ไปเราก่อสร้างจะไม่เป็น landmark นะ จะไม่เป็น landmark นะแต่ถ้าถ้าค้อนน่ะ ถ้าค้อนน่ะมันจะเป็น landmark ค้อนเนเทศอ่ะ เบิ้ลอยู่นะครับเบิ้ลอยู่เอ้าไม่ชาร์จ <laughs> โอ้โหแปดสิบเปอร์ไม่ชาร์จนะ ถ้าเราเบิ้ลเนี่ยก็จะมีโอกาสแปดสิบเปอร์ที่มันจะชาร์จชาร์จพลังเนาะ อืม ยังไงเนี่ย ฟับอ่า teleport นะอุ้ยก็ teleport ดีอยู่นะ ห้าสิบห้าเปอร์เออเบิ้ลอีกครั้งได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเบิ้ลอีกครั้งนึงได้ไหม เบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ฟับ อ่า ไปลงเกาะล้างก่อนไหม ไปลงเกาะล้างปั๊บถ้าออกเกาะเราจะได้ทอยเบิ้ลอีกไงเบิ้ลไหมนะเบิ้ลไหมนะ <laughs> เดี๋ยวเบิ้ลไหมนะเบิ้ลไหมนะ กดไม่ค่อยติดอ่ะ เบิ้ลอยู่นะเบิ้ลอยู่ ปั๊บชาร์จไม่ชาร์จไปสามบ้างแล้วเสียดาย <laughs> มันไม่ชาร์จเต็มสี่บ้างอะ ไม่งั้นจบ one turn เลย ปั๊บอ้าว teleport นะอู้ก็ teleport ดีอยู่นะเนี่ย ไปแถวเออ ปั๊บอืม อ่า เขาเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ย ยังไง คิดหนักคิดหนัก อัดถอยสี่นะถอยสี่ ไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ล ถ้าเขาเบิ้ลเนี่ยเราก็อาจจะชาร์จเต็มสี่บ้างได้นะตอนนี้สามแล้วนะเดี๋ยวเราทอยเบิ้ลอีกครั้งนึงก็จะจบเกมแล้ว เปิดวาล์วน้ำไปตัดเมืองนะ ตัดสบายเลยครับตัดสบายเลย ถ้าเป็น costume มันเก่าอ่ะ อาจจะโดนเอฟเฟกต์เข้าไปได้นะ ถ้าโดนเอฟเฟกต์เข้าไปนี่เล่นยากเลยนะครับหนึ่ง เอ็ม ขอจ่ายนะ จ่ายพอจ่ายปั๊บอืมอ้าว teleport <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นอก turn ก็ teleport เหรอ ใช่ไหม เนี่ยตอนที่เขาเปิดวาล์วน้ำมามันอยู่ใน turn เขานะเนี่ย โอ้แจ๋วแจ๋ว <laughs> ใช้ได้เลยเนี่ยนอก turn ก็ teleport ทุกคน ชาร์จนะอ่าเรียบร้อยนะครับ มา เจอกับ คิมุนนะครับผม คิมุนเล่นเซตอะไรเนี่ยโอ้ใส่ปืนขังคุกมาด้วยนะ ใส่ แบนยันดาร์กมาด้วยโอ้ยังเอาเลย รองเท้า drop super dimension หมวกไทเทเนียมโจมตีนะทำไงเราจะจบ one turn ได้เนี่ย ทำอย่างไรเราจะจบ one turn ได้ ถอยกับหลังนะครับแพ็กสวิตนะอ่าปั๊บ เออ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่าไปแถวปั๊บก่อสร้างปั๊บ เรามีสิทธิ์จบ one turn ได้ด้วยนะ เราอาจจะจบ one turn ได้เพราะว่าเขาไม่มีเนเทศมานะปั๊บไปแถวนะครับไปแถวเออ ถ้าเรา อ่า มานี้ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็กลับเมืองเพื่อจะสร้างเอฟเฟกต์นะปั๊บเออเอฟเฟกต์มาสร้างคุ้มกันด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่า ทำไงดีนะทำไงดีเบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลสองได้นะชาร์จลูกชาร์จ ชาร์จสองบ้างแล้วนะเออ ลุ้นมัน teleport ปั๊บเออ teleport นะ ห้าสิบห้าเปอร์ teleport ดีอยู่นะแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ติดนะ อ่า เดี๋ยวเราจะเบิ้ล เบิ้ลได้ไหมเนี่ยเบิ้ลได้นะ ชาร์จ ชาร์จแล้วชาร์จแล้วไปลงเกาะล้างไหม ไปลงเกาะล้างเพื่อลุ้นออกเกาะปั๊บอ้าวแปดสิบเปอร์นอนคุกทุกคน อืม ขีมุนว่าไง ถอยสิบสองไปนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เปิดวาล์วน้ำนะครับเปิดวาล์วน้ำล้างเอฟเฟกต์เราไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนกระปี้ติดนะ โดนกระปี้ติดโดนกระปี้ติด ถอยสิบสองทีหนึ่งว่าไง เอ้ยไม่สาบไม่อะไรนะ ขังคุกเลยโอ้โหขังคุก <laughs> เดี๋ยวนะ ขังคุกกี่เปอร์เนี่ย ขังคุกสามสิบแปดเปอร์นะว้าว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  อืม
พื้นที่พิเศษ
ยังไง ไม่มีอะไรนะ อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เหาะสบายสบายนะเออ ดูเขาดูเขา <laughs> เออ เอาไงเพื่อน ผมยังมีโคมกันอยู่ ผมมีโคมกันอยู่หนึ่งชั้นนะ ดูแต่หลังสามช่องนะ อัดเบิ้ลไปทีหนึ่งนอนคุกไป นอนนอนนอนด้วยกันออกเกาะนะเดี๋ยวนะ ของพี่ออกเกาะเท่าไหร่ ออกเกาะหกสิบห้าออกแต่ออกแปดสิบไม่ออกงงไปดิ อืม
ตาฉันแล้วได้แล้ว
อ่ะเอฟเฟกต์ลงแล้วนะครับถอย <laughs> ออกเกาะไปเบิ้ลไหมเนี่ย อืมอย่างดีที่เรา
ต้องการได้
ออกมาดีนะเดี๋ยวเราอ่า จะบินนะครับจะบินฟับ ถ้าไปในแถวคือจะจบเลยนะไปแถวไหมไปแถวไหมไปแถวไหมฟับโอ้ teleport <laughs> เดี๋ยว teleport ไปทำอะไรตรงนั้น
ไม่
ตัดการ์ดได้ไม่ตัดนะโอ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
กลางกุ๊ก
แลนด์มาร์ค สร้าง
โอ้โหสุดยอดไปทุกคน <laughs> แม่ สามสิบแปดเปอร์ขางคุกโคตรดีอ่ะ
สิบ
อืม
เสี่ยงดวง
โดนละมั่งเราเนี่ยโดนละมั่ง ฟับอืม ดีนะไม่โดนอุ้งตีนหมีเขาเนี่ย เออแล้วผมจะไปยังไงเนี่ย แล้วผมจะไปอย่างไร
ตาฉันแล้ว
ว้ากู้นะครับกู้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 
ไม่นะ
เออ ไปไหนดีเนาะ <laughs> ทำไงจะทอยสิบเบิ้ลเบิ้ลได้เนี่ย สิบเบิ้ลเบิ้ลได้ไหมสิบเบิ้ลเบิ้ลอ่ะเออเบิ้ลได้อยู่นะเบิ้ลได้อยู่เบิ้ลได้อยู่
ตาฉันแล้ว
ไม่มีตังสร้างนะเดี๋ยวเราจะ ทอยอ่า ทอยเบิ้ลสี่ได้ไหม เบิ้ลสี่นะลูกเบิ้ลสี่นะไม่เบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลนะ ฟับเอฟเฟกต์มาไหม ยกเว้นอ่าไม่ใช่ยกเว้นนี่คูปองส่วนลดห้าสิบเปอร์นะ
ที่หลังละกัน
เออก่อสร้างก่อสร้าง <laughs> ไปแถวนะเออตกเมืองก่อนเพื่อจะชาร์จโล่ เออ ตกเมืองก่อนเพื่อจะชาร์จโล่ เออ ฟับ teleport อ้าว teleport ลงหลุมดำอีกโอ้โห ความซวยอะทุกคน <laughs> โอ้โห
ไม่นะ
โคตรเร็ว
เกือบชนะแล้วเชียว
มาเจอกับคีมุนนะครับผม
มาดูกันว่าใคร เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คนเดิมไหมเนี่ย คนเดิมนะครับคนเดิม ตามเมื่อกี้เราโคตรโชคร้ายเลย <laughs> เออ ดูที่ตานี้เราจะโชคร้ายอีกไหม อืม
สี่
ชาร์จไหมชาร์จนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว ก่อสร้างนะก่อสร้าง ฟับ
ฉันแล้ว
ไม่มีอะไรออกนะเออเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้ไหมเบิ้ลสองได้ไหมเบิ้ลสองได้นะชาร์จไหม
สอง
ชาร์จอยู่นะเออ ยังไง ฟับไปแถวนะครับไปแถวเออ เดี๋ยวเราจะ มาตรงนี้ ยังไง ฟับอ่า teleport นะครับ teleport เดี๋ยวเราเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
อ่าเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งลงคุกใช่ไหม เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะชาร์จไหมเนี่ย
สิบสอง
ชาร์จนะชาร์จสามบ้างเดี๋ยวลงคุกก่อน ฟับออกก็อ่าเรามีโอกาสแล้วเรามีโอกาสแล้ว เบิ้ลที่หนึ่ง ชาร์จไหม
สอง
ชาร์จอ่าฮะ one turn ล้างแค้นสำเร็จนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ พริวนะครับผม
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ได้เล่นก่อนนะ
แรกทอยลูกเต๋า
พิวเอากันวิกมาไหมไม่เอากันวิกมานะโอ้โหพิวสายทาสีนะ ลูกรัก จี เอ็ม <laughs> อ่ะถอยกลับหลังนะเออปั๊บ
Double สี่
ชาร์จไหมชาร์จนะครับเบิ้ลก็จะชาร์จเนาะ
พิเศษ
อ่าก่อสร้าง ก่อสร้างว่าไง ปั๊บอ่าไปในแถวนะครับไปในแถว ไปในแถวแล้วสร้างเอฟเฟกต์ทะเลด้วยนะ ฉันเป็นทะเลเอ้า teleport ดีด้วยนะครับเนี่ย costume สุ่มสุ่มไปพื้นที่ว่างเนาะอ่าแม่เสียดายไม่ทอยกับหลังนะ อ่าเบิร์นได้ไหมเบิร์นได้นะครับเบิร์นได้
สิบสอง
ชาร์จไหมชาร์จนะครับชาร์จ
เสี่ยงดวง
ได้ยกเว้นร้อยเปอร์ด้วย
กัน
ยังไงไปแถวนะครับไปแถวเราอ่า <laughs> ไปตรงไหนดี ฟับอืม ยังไง
ตาฉันแล้ว
ไม่ teleport นะเดี๋ยวเราจะเบิ้ลอีกครั้งหนึ่ง เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลไม่ได้นะแต่เราอ่าลุ้นไปในแถวนะ อ่าไปแถวไหมมีไปในแถวห้าสิบเปอร์นะอ้าวไปในแถวนะครับไปแถวไปแถวเสร็จเนี่ยอ่า costume สุ่มสุ่มไปพื้นที่ว่างมันติดนะ อ่าแต่เราน่าจะจบก่อน ฟับโอ้โห one turn อีกแล้วทุกคน เป็นยังไงบ้าง costume ใหม่
ลงทุน
ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าอ่าถ้านะถ้ามันสุ่มไปแบบมั่วๆ <laughs> แล้วไปตกหลุมดงหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ไปตกวาล์วน้ำที่เขาเปิดไว้แล้วมันก็จะไปตกแลนด์มาร์คเขานี่แหละข้อเสียของการสุ่มไปพื้นที่ว่างนะ แต่คงไม่มีใครดวงซวยเหมือนเหมือนเหมือนผมหรอกมั้ง <laughs> อ่าขอบคุณน้องเมย์นะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะใครสนใจ costume อ่าใหม่ก็สอยได้แต่ถ้าใครมองแล้วว่าเฮ้ย costume มันเก่ามันน่าจะดีกว่าก็ใช้อันเก่าไปนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย